สวัสดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube นะคลื่นค่ายบังอีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเป็นรีวิว ของชุดดักพังพอนนะเป็นอุปกรณ์ดักพังพอนนะครับผม นะก็สำหรับลูกค้าใหม่นะสำหรับ ท่านผู้ชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกด ติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผม นะกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผม นะฮะก็คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเป็นชุดต่อพังพอนนะฮะ พร้อมชุดเสียงลำโพงนะครับพร้อมชุดเสียงลำโพง นะครับผม นะเป็นชุดเสียงลำโพงมีพร้อมต่อเลยนะครับผม นะสำหรับของ ที่ดักพังพอนนะครับคุณลูกค้า นะใน1เซตนะครับผมจะมี5หลัก30บ่วงคุณลูกค้า จะมีบ่วง5หลัก30บ่วง นะครับผม จะมี5หลัก30บ่วง นะครับหลัก1 6บ่วงนะครับหลัก1 6บ่วง นะครับเป็นสายสลิงนะครับเป็นสายสลิงคุณลูกค้า นะฮะเป็นสายสลิงนะครับผมต่อด้วยสาย PE นะครับต่อด้วยสาย PE ห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผม นี่เป็นหลักสเตนเลสนะฮะเป็นหลักเหล็กนะครับผม นะก็จะมีพร้อมรางเก็บเลยนะครับคุณลูกค้าจะมีพร้อมรางเก็บเลยนะครับผม นะมีพร้อมรางเก็บเลยนะครับผมนี่เป็นรางเก็บ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะมีพร้อมรางเก็บเลยคุณลูกค้า นะฮะก็จะเป็นรางเก็บไม้นะครับผม นะฮะก็ สะดวกในการเก็บ เก็บรักษาบ่วงนะครับผมให้ใช้ได้นานนะครับผม นะป้องกันให้ บ่วงจากบ่วงเสียนะครับผมป้องกันได้นะครับผมตัวนี้นะรางเก็บนะครับผมแล้วก็จะมีชุดเสียงนะครับคุณลูกค้า จะมีชุดเสียงนะเป็นแมมเสียงต่อพังพอนนะครับ เป็นแมมเสียงต่อพังพอนนะฮะคุณลูกค้าก็จะใส่เสียงพังพอน เข้าไปในแมมตัวนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นลำโพงนะครับผมตัวลำโพงคุณลูกค้า นะก็จะเป็นลำโพงสามารถตัวนี้บลูทูธได้ด้วยนะครับผม เป็นบลูทูธได้เสียงดังนะครับผมตัวนี้ เสียบ memory ก็ได้ USB ก็ได้นะครับผม นี่เป็นช่องสำหรับ ใส่ memory นะครับผม นะฮะก็สำหรับ คนไหนนะฮะที่ตามหาชุดดักพังพอนผมแนะนำเป็นเซตเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วคุณลูกค้าเอาไปต่อได้เลยนะครับผม ลูกค้าเอาไปต่อได้เลยนะ แล้วก็วิธีการชำระเงินมี2วิธีนะครับแบบโอนแล้วก็แบบชำระเงินปลายทางนะครับผม นะชำระเงินปลายทางได้นะครับคุณลูกค้า นะครับผม เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมนะของมีพร้อมส่งเลย นะครับของมีพร้อมส่งเลยนะครับผมนะชุดต่อพังพอนพร้อมชุดเสียง นะชุดต่อพังพอนพร้อมชุดเสียงนะครับคุณลูกค้า นะฮะก็สำหรับคนไหน ที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เบอร์โทรมาตามเบอร์ผมได้เลยนะครับผม นะก็สำหรับวันนี้นะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ